ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวบอนไซทุกท่านนะครับ สวัสดีแฟนๆ YouTube นัดวาซาบิบอนไซนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่นิยมชมชอบบอนไซทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยามดึกนะครับ วันนี้นะครับ นัดวาซาบิบอนไซนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาตัดแต่งเจ้า ต้นเพมน่ารากโยง โยงโยงนะครับ ก็ดูรากของเขานะครับ ต้นนี้ผ่านการจัดรากนะครับ แล้วก็สางรากนะครับ มาแล้วนะครับ เป็นระยะเวลา สองปีนะครับ ร่วมๆสองปีนะครับ เนี่ยครับ เราทำหลายๆทรงนะครับ ไม้ส่วนใหญ่ที่สวนนัดวาซาบิบอนไซนะครับ ก็จะเป็นเจ้าเพมน่าซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีหลากหลายทรงนะครับที่ทำนะครับ จะได้ไม่ ซ้ำจำเจนะครับ ก็กิ่งก็ฟูแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา คัดกิ่งนะครับ แล้วก็ เลือกทรงเขาเลยนะครับ ครับก็สำหรับต้นนี้นะครับ ได้ทำการยกรากของเขาขึ้นมาแล้วนะครับ ความสูงของรากก็ประมาณหนึ่งคืบนะครับ อันนี้ประมาณหนึ่งคืบนะครับ รากที่ไม่สวยเราก็ตัดทิ้งไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมา
ตัดแต่งกิ่งเขานะครับ ว่าไหนที่เราไม่เอาก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ใส่ถุงมือนะครับ กิ่งไหนไม่ใช้งานเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ เจ้าเพรมน่าใต้หวันนะครับเป็นไม้ที่ทนนะครับเลี้ยงง่ายนะครับตายยากนะครับแล้วก็ รากเขานะครับมาทำบอนไซนะครับจะทำได้สวยนะครับจะทำเป็นรากโยง รากขดขดงองอนะครับหรือว่าทำเป็นทรงต้นเอี้ยวเนี่ยครับ ได้หมดนะครับ แล้วแต่ลายมือของเรานะครับว่าเราจะทำเป็นแบบไหน อันนี้ก็ขึ้นทรงไว้คร่าวๆแล้วนะครับว่าตรงนี้จะเป็นกิ่งหนึ่งนะครับที่ตัดทดไปแล้วนะครับแล้วก็เราตาแตกนะครับแล้วก็เลี้ยงต้นขึ้นไปนะครับ ใบของเพรมน่าเนี่ยจะฉุนนะครับ สำหรับไล่ยุงได้เลยนะครับ ถ้าเอาใบมาขยี้นะครับกลิ่นจะฉุนมาก อันไหนที่กิ่งที่เราไม่ได้ใช้งานเราก็ตัดออกได้เลยนะครับ เมื่อเราจะคัดกิ่งไว้แล้วก็เลี้ยงขนาดเขาต่อนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ย มันก็จะแย่งอาหารกันครับกิ่งที่เราต้องการมันก็จะไม่โตนะครับ นี่เป็นหลักการง่ายๆนะครับ เราได้เข้าลวดไว้ตอนนี้ลวดอมแล้วนะครับ นี่เราก็คลายลวดก่อนนะครับ ที่เราเข้าลวดไว้ คลายลวดออกก่อน
ครับ แล้วก็ สำหรับกิ่งหนึ่งนะครับ เราทดไปแล้ว แล้วเราก็ เก็บ แผลได้เลยนะครับ เก็บแผลได้เลย ตรงกิ่งหนึ่งก็ ออกมาแล้วครับหนึ่งสองนะครับ เป็นกิ่งแขนงนะครับ เราก็ เข้าลวดได้เลยนะครับ กิ่งได้ขนาดแล้วครับ ก็เข้าลวดได้เลย
จะเข้าลวดก็ให้ ลิดใบออกนิดหน่อยนะครับ จะมีเสียงธรรมชาติรบกวนนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยู่ริมถนนนะครับก็จะมีเสียงรถนะครับแล้วก็เสียงจากธรรมชาติ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ลิดใบออก ต้องกิ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลี้ยงต้นขึ้นมาแล้วก็กิ่งสองมันจะใกล้กันไปหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวนี้ ถ้ามันใกล้ไปเราก็จะเล่นข้างบนนะครับให้เป็นกิ่งสอง อ่าน่าจะข้างบนได้นะครับอันนี้ใกล้ไปก็ตัดออกเลยครับ ใกล้เกินไป นะครับ ตัดออกเลย ด้านบนก็จะมีตารอไปแล้วนะครับกิ่งสองนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ได้ทรงประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเข้าลวด นะครับ เราเข้าลวด หลวมๆไว้นะครับเพื่อ ปรับทิศทางของกิ่งนะครับ เราแค่ปรับทิศทางเขานะครับ เราก็ดัดได้เลยนะครับ ดูหน้าไม้ก่อนนะครับว่าหน้าไม้อยู่ตรงไหน เราได้หน้าไม้แล้วนะครับเราให้ตรงนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับ ตรงนี้เป็นกิ่งหนึ่งนะครับ
ครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะมองไม่ชัดนะครับ ก็เราให้ด้านนี้เป็นด้านหน้าไม้นะครับ นะครับมองเข้ามานะครับ ตรงนี้เป็นด้านกิ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ กิ่งแขนงนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นกิ่งหลักนะครับ กิ่งแขนงนะครับของกิ่งหนึ่งเราก็ไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ กิ่งหลักนะครับเราก็กดลงไปนะครับ กิ่งแขนงเรายกขึ้นนะครับกิ่งนี้เราก็กดลงไปนะครับ ส่วน ตรงนี้เราก็จะเลี้ยง ต้นขึ้นมานะครับแล้วก็ ตรงปลายนิ้วเนี่ยครับจะเป็นกิ่งสองนะครับมีตาเล็กๆอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้ต้นได้ขนาดเราก็จะทดแล้วเราก็จะเลี้ยงกิ่งสองแล้วก็เลี้ยงต้นต่อไป นะครับ อันนี้ก็ขึ้นทรงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าต้นเพมน่ารากโย้งยงนะครับ ก็ใส่กระถางเล็กๆไว้นะครับก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อได้ขนาดเราก็จะมา ทดกิ่งกันต่อนะครับสำหรับรายละเอียด ต้นนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องNUTวาซาบิบอนไซด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องนะครับ ได้ทำคลิปดีๆนะครับ ออกมาให้เพื่อนได้ชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เพรมน่ารากหย่งนะครับ คัดกิ่งเข้าลวดนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 na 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 You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, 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 right. Okay, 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 okay.